สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ สว่างสว่างเลยนะ คันนี้นะคะได้แม็กเดิมๆนะคะ ดอกยางเต็มๆนะคะ ช่วงล่างเดิมสภาพดีนะคะ ยางอะไหล่มีมาให้นะคะ แม็กไลเนอร์โอ้โห สภาพดีมากเลยทุกคนในนะคะบอกเลยว่าสวยสภาพดีไม่แพ้ข้างนอกเลยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้านสองถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคะใหม่น้อยๆเลย สวยมากเลยนะคะคันนี้กับเจ้าคันนี้เลย Toyota Hilux Revo Prerunner Entry ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสภาพนางฟ้านะทุกคนและเนียนกริบทั้งคันนะคะ กระจังหน้าสวยๆเลย ใครได้ไปนะบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ สว่างสว่างเลยนะ คันนี้นะคะได้แม็กเดิมๆนะคะ ดอกยางเต็มๆนะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลยอ่าสวยๆเลยนะ กระจกคันนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ มีคิ้วกันศาสตร์มีบันได แล้วก็คันนี้เป็นสี่ประตูนะ ทุกคนแบบรถครอบครัวอะไรอย่างงี้นะคะอ่าเม็ดอาร์คนะคะ สวยๆเลยนะอ่าน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ เดิมๆโรงงานเลยนะคะคันนี้สวยมากทุกคนอ่าใครได้ไปนะบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ ประตูนี้มาดูกันต่อนะคะ เดิมๆเลยเดิมๆสวยๆเลยนะคะคันนี้เดิมทั้งคันอ่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะรถที่เต็นท์เราไม่มีย้อมแมวมาขายแน่นอนนะคะ รับประกันคุณภาพได้เลยนะ ท้ายของคันนี้ท้ายสวยๆเลยนะคะ ไม่มีโดนมาแน่นอนนะคะ มีกันชนแล้วก็ช่วงล่างเดิมสภาพดีนะคะยางอะไหล่มีมาให้นะคะ สวยๆเลย ไม่มีสนิมเลยนะคะอ่าคันนี้แม็กไลเนอร์โอ้โห สภาพดีมากเลยทุกคนแม็กไลเนอร์สภาพดีนะคะ สวยๆเลยน็อตตรงนี้นะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ สวยมากมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะสำหรับลูกค้าที่ทักเพจเข้ามานะคะ แล้วก็ด้านข้างด้านนี้ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเลย ใครที่อยากมาดูรถหนาหน้าเต็นท์จริง ๆนะคะ เต็นท์ของเราก็จะอยู่ตรงซ่อมสร้างปทุมธานีนะคะ มาดูได้เลยนะอ่าสวยมากเลยนะคะ ทุกคนคันนี้เม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ แล้วก็ชุดเครื่องมือมีมาให้ครบเลยนะ นี่เลยเห็นไหมครบเครื่องนะคะปะด้านนี้ประตูนี้อ่าก่อนที่เราจะไปดูภายในกันต่อนะคะอ่าเห็นไหมสีนี้เห็นชัดหน่อยนะ สีขาวนี่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่าแล้วก็น็อตซอกประตูฝั่งนี้นะคะเนี่ยเนียนๆเลยไม่มีรอยแกะเลยนะ เดิมโรงงานเลยนะคะปะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่าภายในนะคะ บอกเลยว่าสวยสภาพดีไม่แพ้ข้างนอกเลยนะคะกว้างๆเลยนะคันนี้ได้เบาะหนังด้ายแดงนะคะ ทั้งคันสภาพดีมากนะแอร์เย็นๆเลย แล้วก็ได้หน้าจอ touch screen เดิมๆจากโรงงานนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้เกียร์ออโต้นะคะ มีโหมดขับขี่ให้ด้วย สอง โหมด พวงมาลัย multifunction นะคะ มี voice control ได้ด้วย คอนโซลด้านหน้าสภาพดีนะนี่นะที่โครงเก็บของมาให้ครบด้านบนนะคะ ไฟติดทุกจุดนะนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะรถที่เรามีคุณภาพแน่นอนนะคะ กระจกตรงนี้มีนะคะ กระจกด้านหน้าเป็นกระจกตัดแสงนะคะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะ อันนี้ไมล์แท้นะทุกคน สี่ สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์น้อยไมล์แท้ เช็คศูนย์ได้ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า เรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อนะคะ คันนี้จะมาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ เครื่องเดิมๆฟิตๆไม่รั่วไม่ซึม สตาร์ทติดง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลย มาดูในส่วนของตัวคานกันต่อนะคะ คานเดิมนะไม่มีชนมาแน่นอนนะคะน็อตทุกตัวเนียนกริบนะคะ ใครได้คันนี้ไปนะคะ บอกเลยว่าสุดคุ้มนะคะ ได้โปรส่วนลดด้วยได้รถสภาพดีนะคะอ่าน็อตฝากระโปรงเนียนๆเลยฝากระโปรงเดิมมีแผ่นกันความร้อนให้ด้วยนะคะ ทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันค่ะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์สูงสุด หนึ่ง ปีหรือ หมื่น กิโลด้วย คันนี้ราคาหน้าร้านอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ถ้าทักเพจเข้ามาเรามีส่วนลดให้อีก สามหมื่น บาทนะคะ เงินเดือน สองหมื่น บาทขึ้นไปออกคันนี้ได้สบายนะคะ รถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า สองร้อย จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด เอ ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่ปิดเต็นท์หนีแน่นอน สำหรับใครที่สนใจรถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามี สอง เพจตามนี้เลย แล้วก็มีต่ออีก สอง ช่องทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหน สามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาพูดคุยกันได้เลย อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามมาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้านสอง